จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พบกับโอร้านทองเราเริ่มต้นที่
ะ ชุดดูชุดเหลืองทองรับประหลาดเลย
ใช่ฮะแต่วันนี้ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมเริ่มต้นที่การร่วมแสดงความเสียใจกับคุณมอสปฏิภาณ
ค่ะ ใช่ค่ะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะกับพี่มอสนะคะปฏิภาณปฐวีการนะคะที่ต้องสูญเสียคุณแม่ค่ะบุษดีปฐวีการนะคะวัย 68 ปีไปเมื่อวานนี้นะคะเวลา 16:31 น.ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะด้วยโรคมะเร็งปอดนะคะโดยวันนี้ค่ะเวลา 16 นาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพขึ้นนะคะที่ศาลา10วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะแล้วก็จะมีสวดพระอภิธรรมนะคะเป็นเวลา 5 วันตั้งแต่คืนนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ค่ะหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตนะคะทางคุณมอสก็ได้อัพรูปนะคะขึ้นใน IG นะคะตอนเด็กๆเป็นรูปที่คุณแม่อุ้มพี่มอสนั่นเองขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ
สำหรับทุกคนเนี่ยนี่คือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ